สวัสดีครับ เรอัลมาดริดนี่ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับ กลับมาทวงตำแหน่งจ่าฝูงศึกลาลีก้าได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกมล่าสุดนี้ก็ถล่มเอาชนะลาสพามัสไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง แต่แม่เริ่มต้นเกมมานี่ทำให้แฟนบอลแบบกุมขมับเลยครับ โดนโดนเร็วมากๆนะครับ นาทีแรกครับ นาทีประมาณยี่สิบกว่าเองครับ ฟาบิโอซิลวายิงให้กับทางด้านลาสพามัสออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และ การได้ประตูของทางด้านลาสพามัสมาจากตำแหน่งของลูคัสบาสเกสอีกแล้ว บอกเฮ้ย หลุดตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ ตายละงานนี้ไม่ใช่วันพุธเลยเหรอเนี่ย แต่ที่ไหนได้ครับ เหมือนกับว่าเป็นการไปกระตุกหนวดเสือครับ ไปกระตุ้นนักเตะของเรอัลมาดริดครับ โอ้ ตื่นเลยอ่ะ โอ้โห ดาหน้าบุกแหลกลานเลยนะครับ เกมนี้ฝั่งของเรอัลมาดริดไม่มีชูเอเมนี่ไม่มีทางด้านคามาวิงก้านะครับ ชูเอเมนี่นี่เจ็บก่อนเกมจะเริ่มต้นครับ ก็เลยให้ราอูแอสเซนซิโอนี่ยืนในตำแหน่งเซนเตอร์คู่กันกับทางด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์ ด้านขวาเป็นลูคัสบาสเคสนะครับ ด้านซ้ายเป็นฟรานกาเซียครับ ในที่ตรงกลางครับ ก็ให้แดนนี่เซบายอสครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วโอ้โห ผลงานในสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวเลขของแดนนี่เซบายอสนะครับ ยืนคู่กับเฟเดริโกบาบาเด้แล้วก็มีจูดเบลลิงแฮม แนวรุกครับ เกมนี้วินิซิอุสจูเนียร์นี่โดนแบนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของบราฮิมดีอาส โรดิโก และคริยันเอ็มปัปเป้ ท็อปฟอร์มจริงๆครับสำหรับท่านเอ็มปัปเป้ในเกมนี้ เรอัลมาดริดโดนไปก่อนนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ตั้งแต่เริ่มต้นเกมนี่ แล้วนาทีที่สามครับ บราฮิมดีอาส ไม่น่าเชื่อครับ โรดิโก้แบบจ่ายมาให้แบบหน้าประตูโล่งๆ ไม่มีใครแล้วในกรอบหกหลา บราฮิมดีอาสยิงออก โรดิโก้แบบ เฮ้ย มึงทำได้ไงอะยิงออกยังยากกว่ายิงเข้าเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยอะ โอ้แบบอะไรเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นโอ้โหแบบ อย่างที่บอกนะครับว่าฝั่งของเรอัลมาดริดนี่บุกถล่มแหลกลานครับ แล้วก็นาทีที่ สิบแปด ครับ เรอัลมาดริดไม่ได้ลูกโทษที่จุดโทษ แต่โรดิโก้นี่ก็โดนทำฟาวล์นะครับ แล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้จัดการยิงเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอาละแสดงว่าเอ็มบัปเป้นี่จะเป็นมือหนึ่งใช่ไหมในเรื่องของการสังหารลูกโทษที่จุดโทษ คาร์โลอันเชล็อตติบอกไม่ใช่นะครับ มือหนึ่งของทีมนี่ก็ยังคงเป็นหน้าที่ของวินิซิอุสจูเนียร์แต่ว่าเกมนี้วินนี่ไม่ได้ลงนะครับ มือสองก็ค่อยเป็นทางด้านเอ็มบัปเป้ครับ อันนี้ก็ตามนี้นะนะครับทางด้านวินนี่เบอร์หนึ่งนะครับ เอ็มบัปเป้เบอร์สอง เบอร์สามนี่น่าจะเป็นทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับ หลังจากนั้นโอ้โหเอ็มบัปเป้มีโอกาสยิงปั่นโค้งอีกนะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูของลาสพามัสนี่ก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมเกมนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยนะ ผู้รักษาประตูของทางด้านลาสพามัสครับ เซฟแหลกลานจริงๆครับ การยิงของทางด้านเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยครับ การยิงของโรดิโก้อย่างเงี้ยครับเซฟได้ไงครับ นิ้วแทบหักเลย นาทีที่สามสิบสาม เรอัลมาดริดออกนำสองประตูต่อหนึ่งครับ จากการยิงของลูคัสบาสเกสลูกนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ ประตูโล่งๆครับ นาทีที่สามสิบหก เอ็มบัปเป้ครับ ยิงลูกที่สองของเขาแหมก็ มีลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับ Mbappe ยิงเข้าไปนะครับนึกว่าแฮตทริกแล้วแต่ วี เอ อาร์ ครับกรรมการเช็คเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกตอนแรกก็ดู เฮ้ยมันเช็คอะไรของมันน่ะนะครับ สรุปแล้วเช็คล้ำหน้าก่อนจังหวะ Mbappe น่าจะ สามจังหวะมั้งนะครับโหไปดึงย้อนกลับมาครับเอออดได้ประตูไปครับจังหวะนั้นแม่ ครึ่งแรกสามประตูต่อหนึ่งครับ หลังจากนั้นครึ่งหลังครับก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดก็ยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาได้ประตูที่สี่ครับรอบนี้โรดิโก้ครับเป็นคนยิงเข้าไปก็ทางด้านกาเซียนะครับตบเข้ามาครับโรดิโก้แปลง่ายๆเข้าไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งนาทีที่หกสิบสี่ลาสพามัสเหลืออยู่สิบคนนะครับเบนิโต้โอ้โหน่าเกลียดมากเลยแล้วเป็นตัวสำรองครับไปกระโดดย่ำใส่ทางด้านลูคัสบาสเกสครับกรรมการเช็ค วี อาร์ แล้วก็ให้ใบแดงโดยตรงตอนแรกนี่ให้ใบเหลืองนะครับเสร็จแล้วก็ยกเลิกใบเหลืองแล้วก็ให้ใบแดงคือ มันจะมันไม่ควรจะเล่นเลยนะครับคือมันเพื่อนร่วมอาชีพอะจังหวะนั้นคือคุณเล่นอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วทำไมต้องไปกระโดดย่ำอย่างนั้นด้วยครับ อย่างอย่างนี้มันน่าจะโดนแบนนะครับอย่างน้อยสามนัดห้านัดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับเรอัลมาดริดยิงเข้าไปอีกลูกนึงแต่ว่า วี อาร์ ฮะไปเช็คว่ารูดิเกอร์ล้ำหน้านะครับจูดเบลลิงแฮมเนี่ยยิงเข้าไปแล้วครับแต่ วี อาร์ บอกว่ารูดิเกอร์ล้ำหน้าครับอ่ะก็ยังคงอยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับ ยังไม่จบครับเกมนี้ วี อาร์ ทำงานยอดเยี่ยมเหลือเกินแล้วครับจับล้ำหน้าของเรอัลมาดริดแหลกลานครับเฟเดริโกบาลบาเด้โอ้โหยิงเข้าไปแล้วนะครับยิงสวยแล้วตามสไตล์ของทางด้านบาลบาเด้เลย วี อาร์ ล้ำหน้าครับลิฟคืนโอ้โหถ้าไม่เจอ วี อาร์ ลิฟนี่หกลูกเลยนะนะครับ แต่ว่าข้อดีของเกมนี้นะครับก็คือดาบิดอาราบาครับกลับมาลงสนามได้แล้วครับ ครั้งแรกในรอบสิบสามเดือนเนี่ยลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะครับนาทีที่เจ็ดสิบหกถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากครับก็ตอนนี้เรอัลมาดริดก็น่าจะสบายใจครับใจชื้นได้เดี๋ยวเกมกลางสัปดาห์นี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดาบิดอาราบานี่ก็น่าที่จะมีส่วนร่วมกับเกมเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับอาจจะยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรืออาจจะขยับไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ได้ครับ จบเกมเรอัลมาดริดนี่เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยครับสี่สิบหกคะแนนก็นำหน้าแอตเลติโกมาดริดอยู่สองแต้ม หลังเกมครับทางด้านแดนนี่เซบายอสก็ออกมาให้สัมภาษณ์นี่ไม่รู้ไปแขวะใครหรือเปล่านะครับบอกว่าไม่ต้องเล่นบอลให้สวยงามหรอกนะครับ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือชัยชนะในเกมครับ เกมนี้แดนนี่เซบายอสนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาสามารถที่จะก้าวขึ้นมาแทนนักเตะอย่างลูก้าโมดิชอย่างนักเตะคนอื่นๆได้นะครับอมมองดูอย่างนี้แล้วไม่น่าจะขายนะสำหรับทางด้านแดนนี่เซบายอสครับ เกมนี้นี่ตัดบอลได้หกครั้งนะครับแท็กเกิลเจ็ดครั้งครับดวลเอาชนะคู่แข่งฝั่งตรงข้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสองจากสิบสองครับผ่านบอลเจ็ดสิบเก้าครั้งนะครับแล้วก็ผ่านบอลถูกต้องเข้าเป้านี่สูงถึง เก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์มแบบนี้นี่เก็บเอาไว้ดีกว่าครับ อีกคนหนึ่งแน่นอนครับก็คือทางด้าน Mbappe ครับ Mbappe เขากลับมาแล้วนะครับนี่ฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของทางด้านคิริยัน Mbappe ก็ก่อนหน้านี้นี่โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าคาร์โลอันเชล็อตติบอกว่าเนี่ย Mbappe เขาคลิกแล้วนะครับกับรูปแบบการเล่นกับทางด้านเรอัลมาดริดครับถึงตอนนี้ยิงไปแล้วสิบสองลูกนะครับในศึกลาลีก้าเอาละเลวานนี่ หยุดไปนานแล้วนะครับเลวานตอนนี้อยู่ที่สิบหกลูกนะครับ Mbappe สิบสองฟอร์มอย่างนี้นี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับ Mbappe อาจจะแซงเลวานก็ได้ ส่วนที่หนึ่งข่าวดีของเรอัลมาดริดนะครับข่าวดีนอกสนามครับฟลอเรนติโนเปเรสครับก็ยังคงเป็นประธานสโมสรของเรอัลมาดริดต่อไปครับจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ไร้คู่แข่งครับก็เป็นประธานสโมสรนี่สมัยที่ห้าติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับในยุคของฟลอเรนติโนเปเรสนี่ต้องบอกนะครับว่าโอ้โห ผลงานของเรอัลมาดริดนี่ ดีแบบสุดยอดยิงผิดหูผิดตาจริงๆนะครับเนี่ยพาทีมนี่คว้าแชมป์ลาลีก้าถึงเจ็ดสมัยนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเจ็ดสมัยเนี่ยผลงานแบบนี้นี่ไม่ต้องมีใครมาแข่งครับอยู่ไปยาวๆเลยครับ แต่ว่าจนจบวาระรอบหน้านี่ก็เลขแปดขึ้นหน้าแล้วนะนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายังจะไหวต่อหรือเปล่าสำหรับทางด้านฟลอเรนติโนเปเรสครับแหมหมดยุคของเปเรสนี่เรอัลมาดริดอาจจะหนักใจครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ถึงถึงตอนนั้นก็ค่อยว่ากันอาจจะมีใครก้าวขึ้นมาแทนก็ได้ครับ ที่พรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขากลับมาแล้วครับโอ้โหก็เรียกว่าฉลองสัญญาใหม่ของเออร์ลิงฮาแลนด์เลยนะครับดุจริงๆครับถล่มเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ถึงหกประตูต่อศูนย์ ตอนแรกก็มองนะครับอิปสวิชนี่ไม่น่ารอดครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ว่าไม่นึกเหมือนกันนะครับว่าสกอร์มันจะมโหฬารมหาศาลสักขนาดนี้ ฟิลโฟเดนครับจัดการยิงไปสองประตูนะครับโควาซิชลูกหนึ่งนะครับโดกูลลูกหนึ่งครับเออร์ลิงฮาแลนด์ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านแม็กอาทีครับอีกลูกหนึ่งหกประตูต่อศูนย์ครับสำหรับฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีนี้ก็ จะกลับมาทันไหมจะไล่ลิเวอร์พูลทันไหมแหมก็เหนื่อยนะนะครับเพราะว่าแต้มมันห่างกับลิเวอร์พูลเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีจุดสามสิบแปดแต้มตามหลังลิเวอร์พูลนี่ถึงสิบสองแต้มนะครับแล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งเกมด้วยครับ ต้องไปลุ้นฝั่งของ Nottingham Forest มากกว่ามั้งนี่ Forest นี่ก็ชนะอีกแล้วนะครับมีอยู่สี่สิบสี่แต้มครับตามหลังลิเวอร์พูลหกแต้มครับส่วนทีมที่กู่ไม่กลับเลยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเละเละไม่รู้เละจะอะไรยังไงนะครับโจ๊กที่ว่าเละยังสู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ครับโดนไบรตันถล่มคาบ้านสามประตูต่อหนึ่งนี่บ้านแมนยูนะนะครับโอ้โหเป็นนักเตะที่แย่มากๆครับทีมนี้นักเตะแมนยูที่รูเบนอมารินบอกนะครับว่าน่าจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากนี้ไปไหวไหมโอ้โห เกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับโปรแกรมการแข่งขันนี่เรียกว่าสู้ฝั่งของลิเวอร์พูลสู้ฝั่งของทางด้านอาร์เซนอลไม่ได้เลย ในพรีเมียร์ลีกนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเชลซีนะครับนี่ไล่ไปเลยเชลซี ยี่สิบห้า นะครับอาร์เซนอลวันที่สองนิวคาสเซิลวันที่ สิบห้าลิเวอร์พูลวันที่ ยี่สิบสาม สเปอร์ ยี่สิบหก แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันที่ แปด มีนาคม ดูดิ เจอแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลงานเบากว่าเยอะนะครับสงสารอิปสวิชจริงๆเลย เพราะว่าเกมหน้าอิปสวิชนี่ต้องเจอกับลิเวอร์พูลจะโดนอีกเท่าไหร่เนาะเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนี่ลิเวอร์พูลก็เจอกับบอร์นมัธนะครับหนึ่งกุมภาครับเจอกับเอเวอร์ตันสิบสองกุมภาเจอกับวูฟสิบหกกุมภาแมนเชสเตอร์ซิตี้ยี่สิบสามกุมภานะครับแล้วก็นิวคาสเซิลยี่สิบหกกุมภาบอกครับว่าแหมดูแล้วโปรแกรมของลิเวอร์พูลนี่เบาเหลือเกินครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports สมัยในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ